โอ้หมูกระทะ ร้านนี้ขายดีที่สุดในขอนแก่นแล้วมั้งเนี่ยนะครับร้านมานี่มานะ ขายเป็นกิโลเลยนะนี่ครับ อ๋อดูดิตักกันนะโอ้โห นี่ดู หมดเขาปรับไหมเนี่ย หมดเขาปรับไหมไม่ปรับใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
<laughs> ตักกันแบบจุกๆนะนี่ครับ ก็คือเขาจะคิดเป็น
มันชั่งโลครับก็คือเราจ่ายตังค์
อ๋อ ก็ชั่งเป็นกิโลเฮ้ยเมื่อก่อน100 กว่าบาทนี่ขึ้นแล้วเนาะขึ้นหน่อยนึงแล้ว เป็น220แล้ว นี่ครับ โอ้เนื้อเน้นๆเนื้อเน้นๆเลย ลูกค้าบานตะไทยนะครับดูตักกันดิ ตักกันเป็นกิโลกิโลนะเราไปชั่งด้านนู้น ของดีๆนั่นเลยนะครับนี่เนื้อย่าง นี่ครับ หมูสไลด์เนื้อสไลด์มีเนื้อด้วยนะร้านนี้ ดู
ขอสามชั้นสไลด์
ดูฝั่งนี้ดินี่ฝั่งนี้ก็มี พวกผักยาวร้านนู้น ร้านมานี่มานะดูทุกคน ตกเย็นนี่คนจะมาออกันเต็มเลยที่นี่นะ นี่ มีอะไรเป็นเนยนี่ดูดิมันใส่กัน มันไม่เชิงเป็นบุฟเฟ่ต์นะเขาบอกว่าเป็นชั่งกิโลนะ ตักไปแล้วก็ไปชั่งแล้วก็ไปนั่งกินได้เลย ไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์เป็นหัวนะครับ เนี่ยเขาจะตักไปเนี่ย หมูสไลด์เนื้อสไลด์ ใช่ครับ นี่มาเสริมแล้วมาเสริมโอ้โห บานเลย คุ้มนะครับร้านนี้ตกเป็นกิโลก็โลละ220 บาทแล้วก็จะมีเตาแก๊สให้มีผักฟรี แล้วก็มีพวกเมนูอื่นๆเช่นส้มตำหรือว่า น้ำหวานอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะนี่ครับ คุ้มมากร้านนี้ นี่ครับ